สวัสดีครับ อยู่กับผมมาร์ทนะครับ กับช่องกินกับยู วันนี้เรามาอยู่กับเมนูข้าวขาหมูนะครับ ร้านประจำผมเองนะครับผมมาครับมาลุยกันเลย ผมอดใจรอไม่ไหวแล้วนะครับเพื่อนๆลุยกันเลย นี่ครับมีแก้มกับพริกนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มของข้าวขาหมูนะครับ อร่อยมากครับ ครับผมโอ้อร่อยมากเลยครับเพื่อนๆมาดูกันต่อนะครับว่าคลิปหน้าผมจะมาทานอะไรให้เพื่อนๆดูอีกนะครับผม แล้วก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับผมทุกคำติชมนะครับผมจะนำไปพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีค่ะเมื่อวันนี้อุ้ยเก่งจังเลย บ๊ายบายครับสวัสดีครับ